สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว ohmhayo นะครับอยู่กับผมโอมเช่นเคยนะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับผมเพื่อนๆอยู่ในรายการเลือกมังกับโอม EP ที่ 6 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคก็จะโดนเรื่องอะไรบ้างก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ Let's go เปิดมาด้วยเรื่องแรกเลยครับผมที่ผมอยากได้มาค่อนข้างนานแล้วนะนั่นก็คือเรื่องผมถูกเพื่อนทิ้งนะครับผมก็เลยเนี่ยสุ่มกาชากันเลยวิว9999นะครับผมมาล้างแค้นอะไรประมาณนั้นนะฮะก็จะเป็นเนื้อเรื่องยังไงก็เดี๋ยวลองฝากติดตามกันดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาบอกพวกเนื้อเรื่องย่อของแต่ละเรื่องให้เลยนะครับผมว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะโอเคก็โดนเรื่องนี้ครับผมเรื่องแรกนะจะเป็นของค่ายฟีนิกซ์นะครับ165 บาทเนี่ยโอเคเดี๋ยวเจอกันท้ายคลิปครับผมสำหรับเนื้อเรื่องย่อเนาะ เรื่องต่อไปก็เรื่องนี้เลยครับผมวัดป่วนชวนมารักเล่มที่4นั่นเองนะครับอันนี้ก็ดองมาประมาณ 8,000 ปีนะครับผมในที่สุดก็ออกสักทีนะฮะในเล่มที่4นะครับเรื่องนี้สนุกมากๆเลยครับผมบอกเลยว่าสนุกมากๆจริงๆนะครับผมแนะนำเลยว่าใครที่ชอบการ์ตูน love comedy เรื่องนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับผมสนุกมากจริงๆนะครับแนะนำเนาะถ้าเกิดตามหาเล่ม1 2ได้ <laughs> วันนั้นนะครับโอเคลองตามดูนะครับสนุกเดี๋ยวเนื้อเรื่องบอกท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับโอเค เรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดังนะฮะเป็นเล่มต่อนะครับนั่นก็คือ Blue Period เล่มที่7นั่นเองนะครับที่ผมจะเอาเนาะก็จะมีทั้งปกธรรมดาแล้วก็ปกพิเศษนะครับผมเดี๋ยวให้ดูปกพิเศษท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมฝากติดตามดูกันด้วยนะจะเป็นมังงะฮอนะครับโอเคก็เรื่องนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับผมเป็นมังงะแนววาดภาพนะครับที่ใครแบบชอบแนวศิลปะนะครับผมน่าจะต้องชอบเรื่องนี้กันนะฮะ เรื่องต่อไปก็เรื่องนี้เลยครับเมไมเดนนะฮะอันนี้จะเป็นของทางค่ายลักพิมพ์นะครับผมซึ่งราคาจะอยู่ที่125 บาทนะครับผมเป็นมังงะแนวแบบ18บวกนะครับผมแนวจิตวิทยาเนาะซึ่งบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเรื่องนี้นะครับผมน่าสนใจมากๆนะครับเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมจะได้พูดทีเดียวนะโอเค และข้างกันเลยนะครับผมก็คือเรื่องมาริกะจังนั่นเองนะครับทาสรักผู้แสนดีนะฮะเรื่องนี้ก็เอาไปอีกหนึ่งเรื่องครับผมคือความจริงเรื่องนี้ก็ออกมาค่อนข้างที่จะไม่นานมากนะครับผมแต่ว่าก็ออกมาพอสมควรแล้วแหละนะครับผมอาทิตย์2อาทิตย์หรือเปล่านะครับประมาณนั้นเนาะซึ่งเรื่องนี้นะครับผมมันเป็น LC ใหม่นะที่ผมตอนแรกก็สั่งเอาไว้แล้วนะครับผมแต่ว่าผมลืมเอากลับบ้านนะครับ โอเคก็เอาอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมเหมือนเดิมครับเนื้อเรื่องบอกหลังคลิปครับผม นี่ครับผมแล้วก็เรื่องต่อไปก็เรื่องนี้เลยครับ เกิดมาเป็นอุ๋งอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่ยอมทนค่าแล้วค่ะอันนี้ผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องก็น่าสนใจเช่นกันนะครับผมถึงแม้ว่ารูปเล่มมันจะบางไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ผู้ชายหลังปกหล่อมากนะครับ <laughs> ใครก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยวอ่านแล้วเดี๋ยวอาจจะมารีวิวนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับโอเค เรื่องต่อไปนะครับเรื่องนี้เลยฮะด้ายแดงผูกรักบ้านอามากามินะครับผมเรื่องนี้ก็บอกเลยว่าสนุกมากนะครับสนุกแบบสนุกเลยนะครับผมใครที่ชอบวัดป่วนชวนมารักแล้วก็คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟเนี่ยน่าจะชอบเรื่องนี้กันนะฮะเนื้อเรื่องคือสนุกมากนะครับผม service ก็มีเนื้อเรื่องแบบครบอะนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปอีกทีนึงนะโอเค เรื่องนี้ความจริงก็น่าสนใจมากๆนะครับผมรักเธอคนนี้ต้องห้ามใจให้ยุตินะฮะอันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องแนวเกี่ยวกับแบบรักต้องห้ามนะครับผมซึ่งความจริงเนี่ยเรื่องนี้ผมอยากจะได้อยู่นะแต่ว่างบผมหมดแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับคือช่วงนี้ผมต้องตั้งงบเอาไว้นะครับไม่งั้นเงินมันจะเลยเถิดนะ <laughs> โอเควันนี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาซื้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นของค่าย Gift Book นะครับข้างๆกันเนาะโอเค เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับผมตอนแรกก็กะจะเอานะแต่ว่าแบบตอนนี้งบผมคำนวณราคาทุกอย่างดูนะครับตอนนี้งบมันพอดีแล้วนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับเรื่องของดังโงะเรื่องนี้นะครับ New Normal เนาะถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมทั้งลายเส้นทั้งรูปเล่มนะครับสำหรับค่ายนี้เนาะ โอเคผมก็ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องมังกับโอม EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมก็ <laughs> ขึ้นบอกที่หน้าจอทุกครั้งนั่นแหละนะครับเพราะว่าผมก็จำ EP ไม่ค่อยได้แล้วนะครับสมองผมไปหมดแล้วช่วงนี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับก็สำหรับเลือกมังใน EP นี้นะครับผมก็ได้เรื่องมาประมาณนี้เนาะถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะครับโอเคก็จะมีปกพิเศษด้วยอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูปกพิเศษก่อนเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับเจ้าตัวปกพิเศษนะครับที่ได้มานะฮะก็จะเป็นปกพิเศษของทางด้านเรื่องบูพิเลียดนะครับผมนี่นะฮะเล่ม7สวยดีนะครับผมปกพิเศษเล่มนี้สวยดีนะฮะสำหรับผมนะวันนี้นะครับถือว่าค่อนข้างสวยนะครับสำหรับปกพิเศษนี้แล้วเขาก็จะให้ไอ้เจ้าตัวนี้มาด้วยนะครับผมคือผมไม่อยากพูดว่าแถมนะเพราะว่ามันก็เป็นราคาในเซ็ตมันนะครับ <laughs> นี่นะฮะจะเป็น clear card เนาะซึ่งเอาจริงๆป่ะถ้าเกิดว่าทางรักพิมพ์หรือแอดหรือว่า <laughs> ทางของพนักงานมาดูนะครับผมรู้สึกว่าอยากให้แถมเป็นโปสการ์ดอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับผมคือผมเอาจริงๆนะใครสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงนะแต่ว่าโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่า โปสเตอร์ใสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรกไปนิดนึงนะครับผมคือมันใหญ่มากนะแล้วก็แบบ get ป่ะคือเราไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ไหนนะครับผมแปะกำแพงก็ได้แหละแต่ว่ามันปกพิเศษคือทุกครั้งมันจะเป็นแบบอย่างนี้หมดเลยอะ get ป่ะครับแล้วมันใหญ่มากผมก็เลยมีความรู้สึกว่าในส่วนตัวผมนะผมมองว่าอยากให้เป็นโปสการ์ดธรรมดามากกว่านะครับผมอาจจะเป็นแบบเนี่ยเป็นปกพิเศษธรรมดาเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็แบบโปสการ์ดอาจจะสักใบ2ใบอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ลดราคาลงมาหน่อยนะครับอาจจะเหลือแบบ199อะไรแบบนี้ก็โอเคนะครับผมเพราะว่าเนี่ยราคาปกจริงๆมันจะประมาณ90บาทใช่ไหมแล้วก็ตีให้ปกพิเศษอีกอ่ะก็นั่นแหละผมว่าประมาณสักแบบ199 200เนี่ยกำลังโอเคนะครับแล้วก็แถมโปสการ์ดมาก็พออะไรอย่างนั้นเนาะคือผมรู้สึกว่าอันนี้มัน ค่อนข้างที่จะใหญ่ไปนิดนึงนะครับผมหรือว่าใครที่ไม่เห็นด้วยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้วยได้นะครับผมแบบอันนี้มันก็ดีอยู่แล้วเนาะเพราะบางคนก็สะสมแบบแปะกำแพงบ้านอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าอันนี้ไม่ค่อยต่างจากแฟ้มเท่าไหร่เลยนะครับวันนี้เนาะโอเคเราจะวางไว้ตรงนี้นะครับมาดูกันที่มังงะดีกว่านะฮะโอเคมังงะที่ผมได้มานะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะเล่มแรกก็จะเป็นบูพีเดียปกพิเศษนะครับราคา295 บาทนะครับหรือว่า300นั่นแหละนะเล่มนี้ก็ตอนนี้ออกมาถึง7เล่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็สามารถไปตามกันได้นะใครที่ชอบจากอนิเมะหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับผมคือเอาจริงเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมเคยซื้อเรื่องนี้มาแล้วนะครับแล้วก็ขายไปนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่มีเวลาอ่านนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากอ่านเรื่องอื่นมากกว่านะก็คือเหมือนซื้อมาเก็บนะครับผมก็เลยขายไปเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพออนิเมะมาใช่ไหมนั่นแหละครับเรียบร้อยครับ <laughs> ไปตามซื้อใหม่ตั้งแต่เล่ม1จนถึงเล่มปัจจุบันนะครับผมซึ่งราคาตอนนั้นเนี่ยเล่ม1จนถึงเล่ม3เนี่ยมันค่อนข้างแพงมากนะผมก็ต้องลงทุนซื้อเกินปกเลยอะไรวันนั้นนะครับผม โอเคนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นความผิดพลาดอยู่อีกหนึ่งเรื่องนะครับผมที่ต้องมาตามเก็บราคาเกินปกนะฮะ โอเคอันนี้ก็เป็นปกพิเศษครับ เรื่องต่อไปนะครับที่ซื้อมาก็จะเป็นเรื่องซอมร้อยนะครับผมร้อยสิ่งที่อยากจะทำก่อนกลายเป็นซอมบี้นั่นเองนะฮะเรื่องนี้ก็เพิ่งออกเล่ม3มานะครับผมจากการที่ค่ายนี้ดองมาประมาณ 8,000 ปี นะฮะคือเอาจริงๆก็อย่างที่ผมว่าไปนั่นแหละนะครับว่าค่ายนี้เขาดองค่อนข้างนานนะครับผมดองหนังสือค่อนข้างนานเนาะใครที่ตามมังงะอะไรก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับผมคือเอาจริงๆค่ายนี้ดีนะครับผมทั้งรูปเล่มแล้วก็ราคาเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับผมราคายังไม่เกิน100 บาทนะครับสำหรับค่ายเซนชูเนาะแล้วก็มังงะสนุกๆเนี่ยเยอะนะครับแต่ว่าส่วนมากจะเด่นไปทางนิยายเนาะสำหรับเซนชูนะครับใครที่รู้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนแบบเขาก็จะเน้นไปทางของนิยายมากกว่านะครับทางด้านของมังงะเนี่ยเขาก็เลยจะออกค่อนข้างที่จะช้านะฮะก็นั่นแหละครับตามนั้นเนาะเล่ม3ออกสักทีนะครับเรื่องนี้สนุกมากนะครับผมแนะนำเลยนะฮะโอเค เรื่องต่อไปนะครับผมที่ผมซื้อมานะครับก็จะเป็นเรื่องมาริกะจังกับทาสรักผู้แสนหวานโอเคเอาใหม่มาริกะจังกับทาสรักผู้แสนดีนะครับผมอ่านชื่อผิดไปรอบแรกโอเคก็สำหรับเรื่องนี้นะฮะก็จะเป็นเนื้อเรื่องแนว Love Story นะครับอันนี้ก็เพิ่งออกมาเล่มหนึ่งนะครับเป็น LC ใหม่นะครับผมที่ผมเพิ่งได้มาเอานะครับเพราะว่าคราวก่อนเนี่ยผมซื้อนะครับแล้วผมลืมเอาไว้ที่ร้านนะครับผมลืมเอามาเนาะ <laughs> โคตรปั่นเลยนะครับไม่ได้เอามาเนาะก็เลยเนี่ยเพิ่งมีโอกาสที่จะได้ไปเอานะครับส่วนเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะครับผมจะเป็นประมาณว่าเพื่อนอายุแก่กว่าในสมัยเด็กที่จู่ๆก็หายหน้าหายตาไปเมื่อ4 ปีที่แล้วเขาช่วยตัวเองโดยคลางชื่อฉันไปด้วยเดี๋ยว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 แต่กลับมาบอกว่าไม่ได้ชอบแบบนี้มันหมายความว่ายังไงยังไงก็ไม่ปล่อยให้หนีไปเด็ดขาดแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับผมอ๋ออันนี้เหมือนจะเป็นความคิดของผู้หญิงหรือเปล่านะครับผมส่วนอันนี้จะเป็นความคิดของผู้ชายเนาะเด็กผู้หญิงอายุอ่อนกว่าที่ผมตีตัวออกห่างมามากกว่า4 ปีแล้วทำไมจู่ๆถึงโผล่มาและเปลี่ยนบุคลิกกลายเป็นราชินีจอมหื่นไปได้เธอตามมาทำลามกใส่ผมถึงที่จุดประสงค์ของเธอคืออะไรกันแน่โอ้โหโอเค มันน่าจะเป็นแนว 18 บวกหรือเปล่าใช่จริงด้วยนะครับคือเอาจริงตอนผมซื้อเนี่ยผมไม่ได้ดูเลยนะว่าเรื่องไหน 18 บวกเรื่องไหนไม่ 18 บวกนะครับ ฟังนะยูคุงน่ะเป็นทาสของมาริกะแล้วรู้ไว้ซะ โอเค ถือว่าเนื้อเรื่องน่าสนใจอยู่นะครับผมน่าสนใจอยู่นะก็เดี๋ยวนั่นแหละครับเดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึงนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเอาไว้เดี๋ยวอ่านยังไงแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็จะใช่เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดนิดนึงนะว่าผมจะมัดรวมพวกแบบ LC ใหม่ๆแล้วก็มารีวิวแบบตุ้มเดียวเลยนะครับผมแบบเป็นในคลิปเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูคลิปอย่างนั้นกันได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะลองทำดูก่อนนะว่ามันโอเคหรือเปล่ามัน work หรือเปล่านะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเรื่องต่อไปนะครับผมที่ผมซื้อมาก็จะเป็นเรื่องเกิดมาชาตินี้อุ๋งจะไม่ยอมโดนฆ่าแล้วค่ะ อุ๋งเหรอวะใช่ไหมอ่านว่าอุ๋งอุ๋งจริงด้วยนะครับ <laughs> อะไรคืออุ๋งก็ต้องเดี๋ยวลองอ่านดูแล้วกันนะครับผมส่วนเนื้อเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยมันจะอุ๊ยโหหล่อว่ะ <laughs> โอ้โหหล่อว่ะ <laughs> เนื้อเรื่องนะครับจะเป็นประมาณว่าอุมิโนะมาฮิรุมีความสามารถพิเศษคือมองเห็นชาติก่อนของคนอื่นได้และคนที่มาปรากฏตัวต่อหน้าเธอก็คือศัตรูคู่อาฆาตที่เคยฆ่าและกัดกินเธอเมื่อชาติก่อนอีกด้านของศัตรูชาติก่อนอย่างคิตามุระริสึกลับรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานอย่างมาฮิรุช่างน่ารักมากจนแทบอยากจะกลืนกินชาตินี้ฉันอยากยืนอยู่บนจุดสูงสุดของลำดับชั้นทางสังคมนี่คือการ์ตูนรักสุดฮาวงเล็บคิดว่านะ ของห่วงโซ่อาหารอันแสนโหดเหี้ยมอะไรประมาณนี้นะครับผมถือว่าเนื้อเรื่องน่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมแบบเห็น LC ใหม่ก็คือแบบเนี่ยรีบซื้อเลยนะฮะสำหรับเรื่องนี้ก็เดี๋ยวอ่านมาแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องนี้นะ เรื่องต่อไปนะครับผมที่ผมซื้อมาก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับจะเป็นของทางค่ายฟินิกซ์เนาะก็คือเรื่องผมถูกเพื่อนที่เชื่อใจหลอกไปฆ่าเลยใช้กิฟต์สุ่มกาชาพาพวกพ้องเลเวล 9,999 กลับมาล้างแค้นโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องย่อโดยประมาณนี้นะครับพาม <laughs> โอเคก็คือเดี๋ยวนี้คือเนื้อเรื่องแบบเรื่องชื่อเรื่องของต่างโลกนี่คือแทบจะบอกแบบเนื้อเรื่องย่อไปแล้วนะครับผมก็น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องย่อนะก็คือโดนเพื่อนหักหลังนะครับน่าจะประมาณนั้นเนาะแล้วก็กลับมาล้างแค้นในสไตล์นี้นะฮะสำหรับเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะครับผมก็สันเนี่ยสวยมากนะครับผมบอกเลยว่าสันนี่ ยังกับนิยายนะฮะสำหรับค่ายฟินิกส์นะครับกล้องไม่โฟกัสอีกเจริญพรนะฮะ <laughs> โอเคช่างมันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องย่อนั้นก็คือตามชื่อเรื่องนั่นแหละแล้วก็หน้าปกเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับผมก็เลยตามนะฮะสำหรับเรื่องนี้ไม่มีอะไรเนาะแล้วก็เนื้อเรื่องย่อเนี่ยก็คือน่าสนใจนะประมาณนั้นนะครับผมราคา165 บาทนะฮะใครที่ชอบเนื้อเรื่องย่อที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ก็สามารถไปตามมันได้นะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคเรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นหรอกนะครับผมแต่ว่าเห็นเป็น LC ใหม่ไงเลยสั่งไปนะครับผมนั่นคือเรื่องเมไมเดนนะครับผมก็จะเป็นมังงะนะครับผมที่รูปเล่มหนามากๆนะครับผมหนามากเลยเนาะแล้วก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 125 บาทนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มแหละนะครับผมคือเดี๋ยวผมจะหยิบลักพิมพ์เล่มปกติมาให้เทียบดูแล้วกันนะฮะนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักพิมพ์เวอร์ชั่นบางนะครับผมกับลักพิมพ์เวอร์ชันหนานะฮะก็ถือว่าต่างกันเยอะอยู่นะซึ่งเรื่องนี้นะครับผมเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นประมาณว่าเมเดนคาสิโนส่งตรงถึงบ้านรังปีศาจที่เดิมพันเรื่องบนเตียงและเงินอย่างบ้าคลั่งไอเด็กสาวที่ออกทึ่มๆและใจเสาะตกกระไดพลอยโจรเอาตัวเองเข้ามาใช้หนี้ในร้านอาบอบนวดเมเดนที่นั่นเธอได้เจอกับเมย์ซึ่งเป็นหนึ่งในสาวบริการหากเล่นพนันแพ้ก็ต้องเสียความบริสุทธิ์บนเวทีลูกผสมระหว่างสาวบริการ X คาสิโนเมย์สาวนักพนันสุดเซ็กซี่ลุยแล้วนะคะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นเนื้อเรื่องสไตล์ว่า เป็นคาสิโนนะครับผมที่ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วแพ้เนี่ยจะต้องเหมือนแบบเอาง่ายๆก็คือ <laughs> เสียความบริสุทธิ์อะไรวันนั้นเนาะก็คือเหมือนต้องมีเพศสัมพันธ์อะไรวันนั้นแหละนะครับผมสำหรับคาสิโนนี้เนาะคือเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นเนี่ยครับผมก็อย่างว่านะที่ผมเล่ามานะครับก็ไม่พ้น18บวกอยู่แล้วนะครับในหมวดหมู่ของหัวข้อจิตวิทยาเนาะก็เนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันดูนะครับผมเดี๋ยวผมทำรีวิวอยู่แล้วนะครับผมสำหรับพวกลักพิมพ์แบบ LC ใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะส่วนรูปเล่มนี้ก็คือสวยครับผมหน้าปกอะไรต่างๆนานานะครับชมพูหวานแหววเลยนะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับโอเคเรื่องต่อไปนะครับผมที่ผมซื้อมาก็จะเป็นเรื่อง God Tier ของผมนะครับนั่นก็คือเรื่องเติมฝันบนลายเส้นนั่นเองนะฮะก็เรื่องนี้ในที่สุดก็ออกเล่ม8มาสักทีเลยครับผมจากการที่ดองเล่ม7มาค่อนข้างที่จะหลายเดือนอยู่นะครับก็ออกเล่ม8แล้วนะฮะอุ้ยโอ้โหดูภาพข้างหลังครับจะบินไหมว่าช่องไม่บินหรอกเนาะก็ในเรื่องนี้นะครับผมได้ทำรีวิวเอาไว้ในช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมเป็นมังงะ God Tier ของผมนะครับผมมันจะเป็นแนว love comedy นะครับผมแล้วก็มีดราม่าด้วยนะครับสำหรับสไตล์อาจารย์โคจิเซโอะนะครับผมอาจจะคุ้นชื่อกันใช่ไหมโคจิเซโอะนะครับผมเขาแต่งหลายเรื่องมากๆแล้วนะครับผมซึ่งทุกเรื่องเนี่ยผมชอบทุกเรื่องเลยนะครับผมก็อย่างเช่นพวกแบบคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟก็อาจารย์ผู้นี้เป็นคนแต่งเหมือนกันนะฮะก็ลองไปตามกันดูได้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบแบบคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟอะไรต่างๆนานานะครับก็ลองมาตามดูนะจะเป็นเนื้อเรื่องแบบเกี่ยวกับแบบนักวาดมังงะนะครับผมประมาณนั้นเลยนะถือว่าดีมากๆนะครับเนื้อเรื่องสนุกมากน่าติดตามมากๆนะฮะตามกันได้ครับ เรื่องต่อไปนะครับผมที่ผมซื้อมาก็ไม่พ้นค่ายลักพิมพ์เหมือนเดิมครับผู้กล้าผีที่รักฮะอันนี้ก็ออกเล่ม4มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอีก1เล่มก็จะจบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับมันจบเหมือนจะประมาณเล่ม5นะครับสำหรับเรื่องนี้นะซึ่งตอนนี้ก็ออกมา4เล่มแล้วนะครับผมจากการที่ดองจากเล่ม3ไปเมื่อกี่เดือนก่อนไม่แน่ใจนะครับ <laughs> แต่เรื่องนี้ผมแบบภาวนาให้เขาแบบรีบออกให้รีบจบให้มากเลยนะครับเพราะว่ามันก็จะจบแล้วเนาะอีกแค่เล่มเดียวเองนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยลายเส้นสวยมากนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยถือว่าโอเคนะครับผมเป็นแนวผจญภัยนะฮะต่างโลกอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งนางเอกเนี่ยน่ารักมากนะครับนี่ดูลายเส้นนางเอกครับประมาณนี้เลยนะครับคือในมังงะก็ลายเส้นอย่างนี้เลยนะครับคือแบบ สวยนะครับผมสำหรับลายเส้นเรื่องนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าใครที่หาได้ก็ลองตามเก็บเอาไว้ดูนะครับผมคุ้มนะครับเรื่องนี้สำหรับราคาแค่90 บาทแล้วก็รูปเล่มที่เป็นของเวอร์ชั่นแบบลักพิมพ์ original เนาะแล้วก็ลายเส้นข้างในคือสวยมากนะฮะประมาณนี้นะครับเล่มจบน้อยด้วยนะฮะเรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องที่ผมช่วงนี้ก็ชอบนะครับผมก็คือเรื่องด้ายแดงผูกรักบ้านอามากามินะครับผมก็สำหรับเรื่องนี้ก็บอกเลยว่าสนุก มากๆอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมใครที่ชอบมังงะเรื่องวัดป่วนชวนมารักแฝด5แล้วก็คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟเนี่ย3เล่มนี้นะครับผม3เรื่องนี้เนี่ยเอามารวมกันอยู่ในเล่มนี้หมดแล้วครับผมใช่ประมาณนั้นเลยนะครับผมใครที่ชอบ3เล่มนี้นะครับก็คือมาตามเรื่องนี้เลยครับแนะนำเลยนะฮะว่าไม่ผิดหวังนะครับดีมากนะครับผมเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยนะที่ผมตามต่อแบบ 100% นะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรตอนนี้เนี่ยมันเพิ่งออกมาแค่2เล่มนะครับผมแนะนำเลยนะ <laughs> นี่เป็นคำเตือนจากผมนะครับผมผู้คลั่งไคล้ในค่ายรักพิมพ์นะครับผมเพราะว่ามังงะรักพิมพ์นี่คือสนุกทุกเรื่องจริงๆนะฮะก็คือผมแนะนำว่าให้ตามนะครับผมให้รีบตามให้เร็วที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล่องรักวัยใสไอบูบ็อกอะไรอย่างนั้นนะครับผมแนะนำว่าอะไรที่มันยังออกมาน้อยอยู่เนี่ยให้รีบตามก่อนนะครับผมเกินปกสักแบบ10 บาทอะไรเงี้ย15 บาทอะไรเงี้ยก็ลองตามไปก่อนนะครับเพราะว่าผมมั่นใจเลยนะครับผมว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันออกมาแบบ10 เล่มบวกบวก7เล่มบวกบวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเล่มเก่าๆเนี่ยมันจะหาไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับผมก็คือต้องแบบภาวนาให้เขา reprint อย่างเดียวนะครับเพราะว่าค่ายนี้เนี่ยเอาจริงๆนะเป็นค่ายที่ผมชอบมากนะครับผมสำหรับค่ายรักพิมพ์นะแต่คือแบบติดปัญหาอยู่แค่อย่างเดียวเลยนะครับก็คือเขา reprint โคตรที่จะช้านะครับผมคือรูปเล่มอะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยราคา90 บาท แต่ว่าได้แบบปกที่ดีกระดาษที่ดีนะครับผมคือดีนะสำหรับค่ายนี้นะครับผมแต่ว่าก็อย่างว่านะครับผม reprint ค่อนข้างช้านะครับมีแค่เรื่องนี้เลยนะเพราะฉะนั้นคำแนะนำของผมนะครับผมก็จะมีแค่ว่ารีบเก็บเถอะครับก่อนที่มันจะ rare นะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือเนี่ยผมเข็ดจากแฟนเช่ายุคก่อนนะครับก็เลยตามทุกเรื่องเลยนะครับรักพิมพ์ <laughs> ประมาณนี้นะฮะสำหรับเรื่องนี้เนาะเนื้อเรื่องก็คือมันจะเป็นประมาณว่าแบบพระเอกของเรานะครับผมอยากเข้ามอโตเกียวไงเลยย้ายมาอยู่ที่เหมือนแบบเป็นบ้านพักบ้านหนึ่งนะครับผมก็คือพระเอกของเราเนี่ยกำพร้านะครับไม่มีพ่อแม่เนาะก็เลยต้องย้ายมาอยู่เหมือนแบบเป็นสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าเนาะประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยนะครับผมเหมือนแบบพระเอกของเราจะสอบเข้ามอโตเกียวใช่ป่ะก็เลยย้ายออกไปนะครับผมแบบไปเป็นลูกอุปถัมภ์ของวัดวัดหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นวัดของพวกเรานางเอกนี่แหละนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็เหมือนแบบต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับสามสาวนะครับผมซึ่งพระเอกของเรานะครับผมเป็นคนที่อยากมุ่งแต่เรียนอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าอยู่กับสามสาวสุดสวยนะครับผมมันก็เลยทำให้แบบมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็คือสไตล์วัดป่วนชวนมารักสไตล์คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟอะไรสไตล์นั้นเลยนะครับแนะนำนะครับเรื่องนี้ลองตามดูนะฮะเรื่องต่อไปนะครับผมก็คืออันเดิมครับผม Blue Period แต่ว่าอันนี้จะเป็นปกธรรมดานะครับโอเคก็ประมาณนี้ฮะสำหรับมังงะทั้งหมดที่ผมซื้อมาในล็อตนี้นะครับผมก็ใครจะไปคิดนะครับผมว่าประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เล่มนะครับผมจะราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 เลยนะครับผม 1,100 ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเอาจริงๆก็คือนี่แหละ <laughs> แพงเพราะปกพิเศษนั่นแหละนะครับผมอันนี้ก็ราคาอยู่ที่295 บาทนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่า <laughs> แพงมากเลย <laughs> นะฮะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับมังงะที่ผมซื้อมาทั้งหมดนะครับในล็อตนี้นะครับเรื่องมังกับโอมเนาะก็ใครที่สนใจเนื้อเรื่องย่อเรื่องไหนที่ผมเล่ามานะครับผมก็สามารถไปตามกันเอาเองได้เลยนะครับหรือว่าจะรอคลิปผมรีวิวก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะฮะบ๊ายบาย วู้